จากนี้ไปหลังเลิกเรียนนะแกต้องเรียนพิเศษเพิ่มเพือนอีกสองชั่วโมงถ้าพ่ออยากเรียนอะ่ะพ่อไปเรียนเองน่าจะหนีพ่อแม่ไปง้านนงแค่ไหนนะฮะก็จนว่าเขาจะมางออแล้วถ้าเขาไม่มางออ่ะฉันบอกว่าให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ทําไมไม่ท่มตัวให้เป็นเด็กดีให้มันเหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างครับคำก็ลูกคนอื่นสองคำก็ลูกคนอื่นงแม่มก็เชิญอลูกคนอื่นกลับไปเรียกเลยนี่เขาเรียกว่ามางออ่ะเนี่ยเย้แล้วอะไรอะไรอะไร ไอ้มงกรไอ้มงกรโดนน้ำตาอยู่ในมือเนี่ยผมไม่ได้หรอกตอนนี้พ่อแม่ตามใจผมมากขึ้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมควรจะได้รับตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ที่ผ่านมาไม่เคยเลยสักครั้งพอไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่เขาไม่ให้ภัยรูกตัวเองกลับไปขอโทษพ่อกับแม่ของนายเถอะเขาเป็นพ่อแม่ของนายยังไงก็ต้องให้ภัยนายอยู่แล้ว